สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระกุเมืองลพบุรีครับ พระ ดีราคาถูกของดีราคาถูกครับ เป็นพระหูยานลพบุรีพิมพ์จิ๋วเนื้อชินเขียวนะฮะ พิมพ์จิ๋วเนื้อชินเขียว ในวงการเขาไม่แน่ใจเขายอมรับกันหรือเปล่าครับแต่ว่าเป็นพระแท้ครับ เป็นพระแท้แล้ว เล่นหาง่ายนะ ราคาก็ไม่แพงอยู่ที่ประมาณพันต้นๆน่าเก็บน่าใช้ครับองค์นี้น่าใช้มากๆไม่ใหญ่จนเกินไป สำหรับวิธีการดูพระหูยานลพบุรีพิมพ์จิ๋วเนื้อชินเขียวของผมนี้ก็จะมี อยู่สองความจุดเช่นเดียวกันนะครับมาอันดับหนึ่งครับ ตรง มุมปากทั้งสองข้างนั้นก็จะมีหลุมๆอยู่ อันดับสองก็ตรงใบหูหรือพระกันพระเนี่ยเขาจะมีร่อง เขาจะมีร่องอยู่ในกลางหู อันดับสามก็คือ มือที่วางอยู่บนตักครับจะมีอยู่ปลายมือจะมีเส้นต่อไปจนถึงตรงซอกแขนตรงนี้นะ อันดับแรกนะครับ คือปากเนี่ยจะมีหลุมอยู่สองหลุมสองข้างเป็นมุมปากลึกๆเรียกว่าหลุมก็ได้ทั้งสองข้าง อันดับสองก็คืออยู่หูหรือพระกันพระองค์พระเนี่ยก็จะมีร่องพระกันร่องหูอยู่ เดี๋ยวจะให้ส่องให้เห็นนะอันดับสามก็คือ ปลายมือที่วาง บนตักนะครับ เขาจะมีเส้นต่อจากปลายมือไปจนถึงซอกแขน พระเล็กเกินนะจับไม่ถนัดเนี่ยนะจะเห็นเป็นเส้นต่อจากปลายมือนะครับ ของดีราคาถูกแล้วส่วนข้างหลังส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้าเป็นเนื้อชินเขียวส่วนใหญ่จะเป็น แบบหลังสังขยานะ อันนี้น่าจะใช้มาเยอะก็เลยเรียบๆไปบ้างแล้ว ผมมีให้ดูเป็นตัวอย่างหลายองค์แล้วก็เป็นลักษณะนี้ทุกองค์เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดู สัก 2-3 องค์ นี่ฮะ ก็คือเป็นลักษณะเดียวกันก็คือมีมุมที่ปากแล้วก็ใบหูก็จะมีร่อง แล้วปลายมือตรงนี้ก็จะมีเส้นต่อไปจนถึง ซอกแขนนะฮะ มี 2-3 จุดส่วนข้างหลังแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อชินเขียวก็จะเป็นแบบ เดียวกันเกือบหมดนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อคล้ายๆเป็นหลังสังขยา คล้ายๆคล้ายๆเหมือนกันหมดเลยประมาณนี้ครับผม น่าใช้ครับพระเนื้อชินเขียว แต่ไม่แน่ใจว่า วงการเขาเล่นกันเป็นมาตรฐานสากลหรือเปล่า แต่ผมเอาเคยเข้าประกวดมันก็ผ่านนะเขาก็รับผ่านเข้าไปนะ แต่ว่าเขาไม่รับเป็นชินเงินเขาเรียกเป็นชินเขียว งานใหญ่ด้วยครับ งาน ศูนย์ราชการ ครับผมก็มีประมาณนี้ครับวิธีการดู พระหูยานลพบุรีพิมพ์จิ๋วเนื้อชินเขียวของผมครับ สวัสดีครับ